ทดลองใช้เซรั่มและ sleeping mask ของ VIOCELL ช่วงนี้เนี่ยก็คืออากาศร้อนมาก และเราก็คือเปิดแอร์อยู่ห้องแอร์ทั้งวัน ปัญหาผิวที่ตามมาเรารู้สึกว่าผิวของเราแห้งแล้วก็ไม่ชุ่มชื้น ก็เลยไปเจอเซรั่มและ sleeping mask ของ VIOCELL มา เขามีสารสกัดจากผักและผลไม้สีม่วง เก้า ชนิด เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ และยังผ่านการทดสอบการระคายเคืองต่อผิวโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังจาก Derma Proof Asia ค่ะ พออ่านแล้วคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เนี่ยเราก็เลยทดลองใช้ทั้งหมด เจ็ด วัน ตัวเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยจะใสนะคะทุกคนแล้วก็บางเบามากไม่เหนียวเนอะหนะเลย สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็นเลยนะ แต่ว่า sleeping mask เนี่ยเราจะทาแค่ตอนกลางคืนค่ะ จริงๆเนี่ยแค่ สาม วันแรกนะทุกคนพอเราทา sleeping mask กับเซรั่มแล้วเรานอนอ่ะพอตื่นขึ้นมาเรารู้สึกเลยว่าเออผิวของเราชุ่มชื้นขึ้น และเวลาที่หน้าของเราชุ่มชื้นเนี่ยพอเราแต่งหน้าก็แต่งหน้าติดทนขึ้นคือเรา love มาก ให้ความรู้สึกแบบหน้าอิ่มฟูแบบผิวสุขภาพดีเลย พอเวลาที่ผิวของเราสุขภาพดีแล้วก็ชุ่มชื้นเนี่ยทุกคนเราก็จะแต่งหน้าติดทนมากขึ้น เอาจริงๆเลยนะทุกคนตอนนี้แม่เราก็เริ่มทักแล้วว่าเออผิวของเราไปทำอะไรมาทำไมมันแบบดูชุ่มชื้นดูดีขึ้น เป็นเซรั่มและ sleeping mask ที่ใช้คู่กันแล้วเห็นผลเร็ว ที่มีปัญหาผิวแบบเราเนี่ยต้องมีแล้วค่ะ